สิริคำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับฝากเงิน90,000บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2%ต่อปีนะครับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2567นี้ได้เลยนะครับ90,000บาทจะได้ดอกเบีย้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมการฝากกดไลค์กดซับสไครป์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแคมเปญเงินฝาก ออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2.0%ต่อปีนะครับ2%เปิดเ็นิดเป็ชี้แดงแต่วันนี้จนถึง30,000พันวาคม2567นี้เลยนะครับหรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือโครงการสิ้นสุดระยะเลากกาะน,นะแต่ตอนนี้โครงการยังไม่สิ้นสุดนะครับสามารถที่จะมาฝากกันได้เลยนะครับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน รายละเอียดแคมเปญผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำหนึ่งหมื่นบาทอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่3 1เดกรกฎาคม2568ได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่2%หลังจากนั้นใช้ตรดดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณนะขณะนั้นแล้วก็หากมีการถอนเงินฝากนะครับทั้งเงินต้นหรือดอกเบีย้ยนับจากวันที่เปิด บัญชีนะครับถึงวันที่3 1ก,กรกฎาคม2568หรือปีหน้าเนี่ยนะครับให้ถือว่าเป็นการปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้นะครับโดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือนับจากวันที่เปิดบัญชีจนจน,จนถึงวันที่ปิดบัญชีในอัตราดอกเบีย้ย0.25%ต่อปีทั้งนี้หากดอกเบี้ยที่จ่ายในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยตามงวดบัญชีนะครับวงเล็บวันที่20 29มิถุนายนและ29ธันวาคมมากกว่าดอกเบีย้ยที่ควรได้รับจริงจากธน,นาคารจะหักส่วนที่เกินไปจากเงินต้นคงเหลือจากบัญชีผู้ฝากนั่นเองหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดาคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญน,นะครับสถาบันที่ไม่สงหาผลกําไรนิติบุคคล ขอจอกอบอจอกอบอมอจอนะครับและบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศกลุ่ม1 2, 3และเนะครับเปิดบัญชี1รายต่อ1นบัญชีไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้จด่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับปีละ2ครั้งในวันที่29มิถุนายนและ29ธันวาคมโดยคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ของธานาคารทออสนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เท่านั้นนะ เพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง31ตุลาคม2567เท่านั้นนะครับแคมเปญเนี้ยไม่มีระบุระยะเวลานะครับว่าสิ้นสุดโครงการเมื่อไรนะครับเพราะนั้นถ้าในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเราอ,อาจจะสวิต์นะครับตัวบัญชีเงินฝากไปฝากบัญชีอื่นก็ได้นะครับก็จัดสรรเอานะ คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับเงินต้น90,000บาทดอกเบี้ย2%จํานวนวัน365วันดอกเบี้ยที่รับ1,800บาทนั่นเองนะครับอัตาดอกเบีย้ยไม่ต้องหักภาษีให้ใจ่ายสำหรับบุคคลธรรมดานะครับสรุปเงินต้น90,000บวกดอกเบี้ย1,800บาทเป็น91,800บาทรับตราดอกเบี้ยน,นี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากการซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยงเงินฝากเราจะมาคำนวณกันในทุกๆวันผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด,ด็ดๆแคมเปญโดนในช่วงเวลานั้นๆนะครับเพราะนั้นใครสนใจก็ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและอยากให้คำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากแบบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสาทางรอดป้องกันไม่ให้โดนลวงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับขั้นตอนที่1น,นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจากไลน์อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและ ควรนะครับหหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่แอ p Store นะครับหรือ o o g l e Play Store นะพวกให คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ WiFi ทําธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น WiFi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรวงข้อมูลนะครับขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทําแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดย แอบอ้างนะครับแบงค์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปับ๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ3บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าคำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย1213ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไฟเบอร์นะครับอาจเจอโรแมนต์แกมนะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทริปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จําเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะเรามาระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก,ถกจะถูกหลอกเนะี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นใ,ให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับมีคน โอนเงินมาผิดนะครับทาอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นําเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นําเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดําเนินคดีดได้2ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลวงของมิชฉาชีพ ABC ีฟะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิชฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิชฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทําได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทําการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดข่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1 2 1 3นะครับโทรศั์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ หน้า,าสิ่งที่ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย